สวัสดีทุกคนครับ ที่จะพูดต่อไปนี้คือกุญแจ ดอกที่ห้านะครับ หัวใจ กุญแจความสุขดอกที่ห้า สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณตำบลศรีษะ ใกล้แม่น้ำขยา มีพระภิกษุหนึ่งพันรูปได้ อยู่พร้อมด้วย พระพุทธองค์ได้ตรัสดังนี้ว่า สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน ได้แก่อะไร ก็ได้แก่ จักษุคือตา รูปทั้งหลาย จักษุวิญญาณ จักขุสัมผัส เวทนา เวทนาคือความรู้สึกที่เสวยอารมณ์ เพราะอาศัยจักขุสัมผัส จึงเกิดขึ้น ทางตาเป็นปัจจัย จะเป็นความสุขก็ตามความทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ก็ตาม อันนี้พระพุทธองค์ได้กล่าวว่าเป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไรครับร้อนเพราะไฟ ไฟเนี่ยเป็นของร้อนแต่ร้อน เพราะอะไร เพราะไฟไฟที่ว่านี้ก็คือราคะ ราคะกับโลภะก็อันเดียวกันนะครับ ไฟคือโทสะไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิดความแก่ความตาย ร้อนเพราะความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ ทั้งหลาย พระพุทธองค์ตรัสว่า นี่เป็นของร้อน จากนั้นท่านก็ตรัสถึงตรัสถึงเรื่อง เมื่อกี้ตาใช่ไหมครับต่อไปก็หู หูแล้วก็เสียงทั้งหลายที่เราได้ยินนะครับ ความรู้ อารมณ์ทางหู ก็โสตวิญญาณนะครับ โสต สัมผัสหรือโสตสัม ผัสสะเนี่ย โสตสัมผัส ก็จะมีเวทนา ผัสสะมีเวทนาจึงมีเป็นปัจจัยอันนี้เป็นของร้อน ต่อไปท่านก็ตรัสถึงจมูก ลิ้น โผฏฐัพพะโผฏฐัพพะนี่คือหมายถึง สิ่งที่ถูกต้องทางกายคือกายเราเนี่ยจะไปเจอ ความร้อนความเย็น ต่างๆที่สัมผัสทางทางทางกายเนี่ยทางกายทางผิวหนังหรือประมาณเนี่ยนะ อันนี้เราแล้วก็ ก็จะเรียกว่าโผฏฐัพพะก็คือกายวิญญาณก็จะอยู่ตรงนี้ กายสัมผัสก็อยู่ตรงนี้เวทนาก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้ ต่อไปมนะคือใจ ธรรมทั้งหลายธรรมที่ใจไปรู้ทั้งหลายเนี่ยคืออารมณ์ที่เกิด แก่ใจ มโนวิญญาณมโนผัสสะเวทนา เหล่านี้เป็นของร้อนร้อนเพราะอะไรก็รู้แล้วใช่ไหมครับรู้ร้อนเพราะราคะ โทสะโมหะ พระอริยสาวกผู้ผู้ใดก็ตามนะครับที่จะเป็น อริยบุคคลหรือเป็นชาวอริยบุคคลเนี่ยในกุญแจดอกนี้ เมื่อได้สดับ รับฟัง แล้วเห็นเห็น เห็นอยู่ตามนี้เลยนะ จิตก็จะเกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในอะไรก็ในจักษุในรูปในจักขุวิญญาณในจักขุสัมผัส ในเวทนาที่เกิดจาก จักขุเนี่ยไปสัมผัส จากหูจากลิ้น จากจมูกก่อนจากลิ้นอะไรเนี่ยจาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละครับ แล้วก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ครั้นเมื่อเบื่อหน่ายแล้วเมื่อเบื่อหน่ายแล้ว ย่อม คลายกำหนัด คือมันกำหนัดกำหนัดเนี่ยมันจะอยู่ใน ราคะโทสะโมหะ มันรวมกันกำหนัดเนี่ยมันรวมอยู่ในนี้ พอไปรู้เห็นเป็นของร้อนก็จะ เกิดความเบื่อหน่ายครั้นเกิดความเบื่อหน่ายปั๊บ จิตเนี่ยมันจะคลายกำหนัดที่คลายกำหนัดนะ พอคลายกำหนัดแล้วเนี่ยจิตก็หลุดพ้น พอจิตหลุดพ้นก็ย่อมอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดแล้วว่าชาติเนี่ยสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อเป็นความ เป็นอย่างนี้ มิได้มีแล้ว พอพระพุทธองค์ตรัสธรรมปริยายนี้แล้วพระภิกษุทั้งพันรูปก็มีใจยินดีพอใจในธรรมภาษิต ของพระพุทธเจ้า ในขณะที่ฟังจบ จิตของพระภิกษุทั้งพันรูปก็พ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทานดังนี้ ก็ถ้าจะพูดถึงหลักปฏิสุบาทแล้วก็จะพบเลยว่า ผัสสะ มีนะผัสสะมีเวทนาจึงมี เวทนา มีเนี่ยคือ ผัสสะเนี่ยก็เป็นของร้อน เวทนาคือความเสวยอารมณ์ในความรู้สึกทุกข์ก็ดีสุขก็ดีไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ดีเป็นของร้อน เมื่อเรารับทราบว่ามันเป็นของร้อนอย่างนี้จิตเราก็จะเกิดความเบื่อหน่าย ท่านทั้งหลายครับ อันนี้คือกุญแจสำคัญดอกที่ห้าซึ่งเป็นกุญแจเป็นหัวใจหัวใจความสุขเพราะว่าที่ Focus My Forum นี่เราจะ เน้นเรื่องความสุขที่ดีและปลอดภัย ดังนั้นกุญแจดอกที่ห้าเนี่ยเป็นกุญแจที่ เรียกว่า เป็นการเรียกว่าจบในเรื่องของ ความสุข ที่เราจะ เข้าสู่ คลองแห่งธรรมใน อริยบุคคลคือเป็นอริยสาวกบุคคลคือพุทธบริษัทสี่นะครับ ผมเองก็ เปิดสถาบันนี้มาก็เพื่อจะ สอนกันตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงกุญแจดอกที่นี้ ดอกที่ห้าเนี่ย ตั้งแต่กุญแจดอกที่หนึ่งต้องเริ่มต้นที่ความรักสำนึกคุณ สถาบันของเราก็คือจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการ อบรมการพัฒนาตนเองการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องความ ทั้งหมดอะที่เกี่ยวกับจิตใจนะครับคุณธรรมความดีงามสากลเบื้องต้นซึ่งจะต้องศึกษา ก็ขอหากว่าท่านสนใจที่จะให้เราไป ไปอบรมก็ยินดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ